อาประสิทธิ์ขจรกลิ่นครับ สวัสดีครับอาประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับ
ชมรายการเราอยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่
เชื่อไหมครับ ตอนแรกก่อนที่จะสั่งเพียวมาใช้เนี่ย
มันก็เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่ง
รู้สึกยังไง
มันยังไงอะคือคือเรามองว่าไอ้ไอ้ที่เคยเห็นนะนะ
ครับ
มะเขือ
อ่า
เป็นพืชเล็กๆแต่ของเราเนี่ยโอ้โห
ครับ มันต้นใหญ่อ่ะโอ้โห
ใช่ใช่ใช่มันจะสู้ได้เหรอ
เออ นี่ฮะ
ใช่ปะ
แต่ดูไปดูมากว่าจะตัดสินใจมาใช้เพียวนานไหมฮะ
ก็หลายหลายเค้กอะหลายเดือนอะ
หลายเดือน
หลายเดือน
และทำไมถึงตัดสินใจใช้ผลิตภัณฑ์เพียว
ช่วงโปรโมชั่น
โอ้โห
นี่แหละเพราะเราต้องใช้เยอะใช่ปะ
ครับ
อย่างมะเขือเนี่ยเราดูในโทรทัศน์เนี่ยอะไรนะสองซอง
อ่า อ่าฮะ บางทีเขาปลูกพื้นที่ไร่สองไร่อะไรเงี้ย
ของเราเนี่ยใช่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 คือคือใช้น้อยไงเป็นพืชเล็กแต่ของเรานี่ดูสิ
ครับ มะพร้าวทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้มีอยู่แปดไร่
แปดไร่นี่กี่ต้นครับ
สามร้อยห้าสิบต้น
และต้นคือเวลาเราแนะนำเนี่ย เวลาใช้เพียวเนี่ยก็ต้องมาฉีดพ่นให้ทั่วทั้งต้นนะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห ต้นมะพร้าวใหญ่โตเนี่ย กี่ต้นนะฮะ
นั่นน่ะสิ สามร้อยห้าสิบ
ป่าสามร้อยห้าสิบต้น สั่งมาใช้เยอะไหมฮะตอนแรก
ก็ช่วงนั้นยี่สิบซอง
ครับ
แต่ใช้ไม่หมดนะ
อ่าฮะ
พอมาใช้จริงๆมันก็ใช้ประมาณสิบห้าซอง
รอบหนึ่งเหรอครับ
รอบหนึ่งประมาณสิบห้าซอง
รอบหนึ่งประมาณสิบห้าซอง ใช้เพียวอะไรครับ
ผง
ใช้เพียวผง
ผงเลยผงนี่ดีดีดีเหลือเชื่อใช้คำว่าเหลือเชื่อเลยนะใช้คำว่าเหลือเชื่อ
อืม เหลือเชื่อเลยฮะ มันเป็นยังไงครับอาประสิทธิ์
มัน มันมันพอฉีดไปสักอาทิตย์หนึ่งอะประมาณสัปดาห์หนึ่งอะนะ
ครับ
มันเขียวแบบเรามองแล้วมันเขียวดำดำอะเข้าใจไหมมันเขียวดำดำ
อ๋อ เขียวเข้มเข้มเขียวแบบแข็งแรง
ใช่ใช่ใช่เขียวแบบเหลือเชื่อเรามองแล้วเฮ้ยมันเป็นเขียวอะไรขนาดนี้
อืม คือจริงๆจริงๆถ้าถ้ามะพร้าวโทรมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ลักษณะมะพร้าวจะเป็นยังไงฮะ
มันจะออกเหลืองๆทางมันจะเหลืองๆอ๋อจะเหลืองๆ
อ๋อ อืม
ก็ก็สวนมันติดกันใช่ป่ะในอย่างสวนน้องชายอยู่ข้างๆเงี้ยใช่ป่ะเฮ้ยทำไมของเขาเหลืองทำไมเราเขียวมันเปรียบเทียบได้เห็นป่ะโอ้โหตัวมันอยู่ได้นานนะหกเดือนนะถึงได้ใช้ต่อที่เหลือ
ครับ ทีเดียวเหรอฮะ
ทีเดียวหกเดือน
รอบเดียวที่หกเดือนเลยฮะ
ก็เรามองแล้วอ่ะเรา
อ๋อดูความเขียว
ประหยัดอ่ะ
ดูความเขียว่ก่อน
ใช ใช่เราก็ต้องดูก่อนเฮ้ยมันมันเริ่มปุ๋ยนี่เกือบจะไม่ต้องใส่เลยเห็นป่ะ
อืม ครับ ครับ
ปุ๋ยธรรมดาเราใส่ปุ๋ยเที่ยวห้าพันนะแต่เราเพียวเนี่ยยี่สิบซองเท่าไหร่นะสามพัน
ครับ
สิบห้าซองยังเหลือห้าซองเฮ้ยรอดูก่อน
แล้วก็พวกศัตรูพืชล่ะ ศัตรูธรรมชาติของมัน
มันมันมีมั่ง
อ่าหนอนดำ
ที่มันเคยระบาดอยู่พักนึงนะมันจะกินใบเตียนเลยใบนี่
อ๋อ ใบนี่
เฮี้ยนเลยเฮี้ยนเลยแต่ต้องมาใช้เพียวนี่คือทุกอย่างก็จบไป
เรียบเลย เหรอ จริงเหรอ
มันเหลือเชื่อคือทุกมัน
นี่อย่ามาอวยอวยกันนะ ไม่ได้นะ
เนี่ยใช่ใช่ใช่มันแต่เราก็บอกพอเนี่ยพอใช้ใช้ดีปุ๊บ
ใช้ไม่ดี อืม
เราก็อยากแนะนำคนอื่นนะ
แล้วใช้ไม่ดีบ้างไหมอ่ะ
ไม่เคยนะ
คุณสมบัติยังโอเคอยู่
ไม่รู้ละอาทิตย์อย่างเนี้ยนี่เนี่ยเนี่ยเตรียมจะฉีดวันเนี้ยเตรียมจะฉีดแล้ว
อ่ะ ครับ
ไหนๆก็มาแล้วก็จะดูด้วยว่ามันของแท้หรือเปล่าที่ซื้อมาเนี้ย
อ่า ตกรอบหนึ่งเท่าไหร่ฮะ กี่บาท
สามพันฉีดไม่หมดเอางี้ดีกว่า
แต่ถ้าใส่ปุ๋ย
ห้าพัน
ห้าพัน ฉีดรอบหนึ่งหกเดือน
ใช่
แต่ถ้าใส่ปุ๋ย
สี่เดือนเที่ยว
สี่เดือนเห็นไหม
เนาะ
ประหยัดลงเยอะ
เหลือเชื่อมันแล้วก็ถึงว่าไงคือ มันงงอะนะ
เอองงนะอ้าว
งงงงง
สวนมะพร้าว สวนนี้ วันนี้ พักต้นอยู่ไหม
ไม่ได้พักเลย
ไม่พักแล้ว ขายหน้าสวนลูกละห้าบาท
ใช่ ตอนนี้นะ
เอาเป็นว่าต้นต้นหนึ่งเนี่ย ผลผลิตครั้งหนึ่งเนี่ยเก็บได้กี่ลูก
ยี่สิบวันนี้ก็ต้นหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าสิบห้าลูก
ไม่ต่ำกว่าสิบห้านะฮะ
ทลายเขาเรียกทลายอะ
อ่าทลายหนึ่งนะ
เที่ยวหนึ่งอะทลายหนึ่งอะ
ยี่สิบวันนะ
ยี่สิบวัน
สิบห้าลูก
อ่า
ถ้าเกิดเก็บ น้ำตาลมะพร้าว
อืม
ต้นหนึ่งได้ผลผลิตอยู่ประมาณเท่าไหร่
ต้นหนึ่งนี่ไม่รู้นะมันมันก็เหมือนกับว่าเดือนหนึ่งเนี่ยมันก็ออกของมันเรื่อยๆเราไม่เคยนับเนี่ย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 งงพี่งงน้องเช้ามาเราก็มาเก็บลง
เอาสมบูรณ์สุด ครับ
อันนี้ก็ได้ประมาณสองลิตรแต่หลังจากใช้เพียวนะต้องพูดอย่างนี้ด้วย
อันนี้คืนหนึ่ง
นั่นนะคืนนี้
และก่อนหน้าใช้เพียวล่ะ
ประมาณลิตรครึ่ง
ประมาณลิตรครึ่ง
อืม
แต่ตอนนี้พอฉีดเพียวไปแล้ว สองลิตรเลยเหรอ
บางงวงนี่เนี่ยทั้งงวงพี่เนี่ยเนี่ยกำลังเนี้ยล้นเลยนะบางทีเราเราต้องต้องเอาเอากระบอกไปเปลี่ยน
ล้นล้นเลยเหรอ ผลผลิตมันได้
มันล้นอ่ะมันล้นกระบอกอ่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
อืมพอเอาไปเทไป
รวมกัน
ไปไปรวมกันเป็นปี๊บ
ครับ ปี๊บหนึ่ง
เนี่ยก็เอากระป๋องสีอ่ะ
ครับ
หนึ่งกระป๋องอ่ะ
ครับ
แปดสิบบาทยี่สิบลิตรนะก็ตกต้นวันละวันละสิบกว่าบาทนะนะต้นนะนะ
เวลาฉีดนี่ทำไง
แล้วก็ฉีดสบายๆแล้วมันดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ใช่สารเคมี
ครับ
ผมเคยใช้สารเคมีโอ้โห หน้าตาดูไม่ได้เลยมันแสบสารเคมี
อืม
คือแต่พอมาใช้นี่ว่า
สบาย
เหมือนเล่นไข่ทองอะ
จุดโอ้ยผสมนี่ผสมยังไงฮะ
ก็เรียกว่าเอาน้ำตักน้ำใส่แล้วก็เอาเพียวเนี่ยถงนะมาฉีกใส่มันง่ายตรงที่ว่ามันมันคลักเคล้ากันใช่ป่ะ
ครับ อ่า เอาคนไง
มันทั่ว
พอ พอพอใส่เทลงไปแล้วคน
เออมันทั่วไงมันทั่วใช่ใช่เพียวผงอย่างเดียวเลยที่เคยใช้
เพียวผงอย่างเดียว
มีคนก็ถามว่าเฮ้ยทำไมของของของลุงเขียวจังเพราะมันมีแค่ข้อเปรียบเทียบอะ
อ่าฮะ
อย่างอย่างบางคนเขาเข้าเขาออกเฮ้ยทำไมส่วนพี่เขียวจังเราก็บอกว่าใช้เพียวใช้อย่างนี้นะอย่างนี้นะ
อืม ถามอาประสิทธิ์ว่ามันคุ้มไหมสำหรับตัวเอง
เหลือคุ้ม คือมันคุ้มจนเรามองว่าเฮ้ย ฉีดแค่สองครั้งเองปีนี้สามพัน
หกเดือนทีนึง
สามพันฉีดไม่หมด เราต้องอาศัยช่วงโปรโมชั่นนะ
โอ้โอ้โอ้
สามพันฉีดไม่หมด
โอ้
พวกนี้คือธรรมชาติของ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 เกษตรอะนะ
ครับ
เขียวคือจบ
วันหนึ่งเก็บมะพร้าวได้ประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้ก็ประมาณสิบแปด สิบเก้าปิ๊บบางวันก็ได้ยี่สิบปิ๊บพอใช้เพียวเนี่ยมันสลับไงธรรมดาอะไรนะพักเจ็ดสิบ
ครับ
เหลือสามสิบทำไม่ไหว
อันนั้นก็ไม่ทำ
แต่พอใช้เพียวปุ๊บ มันพักแค่สามสิบ
อือฮึ
สามสิบต้นทำเจ็ดสิบโอ้ยพอแล้ว
แต่ทำไมใช้เพียวแล้วมันเก็บได้ตลอดทั้งปีอย่างเงี้ยล่ะ
งงด้วยพอหน้านี้ก็จะถามพักตาหรือยังแต่นี่เราก็ทำของเราเรื่อยไปยังไม่พักอีกเกอ
อืม อืม
ยังไม่หยุดอีกเกอเอ้าก็มันพอได้อย่างวันเท่านี้ทำอะไรได้อะ
ครับ
ใช่ป่ะ นี่ยังไม่เต็มที่นะ มันจะได้อีกประมาณอยู่ที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ปิ๊บ
ก็คือพอพอได้มาแล้วก็
นี่นี่นี่ ใช่ใช่
ต้องเคี่ยวด้วยเหรอครับ
ไม่ต้องไม่ต้องเลย
เดี๋ยวนี้ไม่เคี่ยวแล้ว
ไม่ไม่ไม่
ใส่ถังไว้อย่างนี้เลย
เดี๋ยวเขามารับเอง
พ่อค้ามารับอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเก็บตังค์เท่าไหร่ฮะ
ก็อาทิตย์เราตอนนี้นะ
ครับ
ตอนนี้ก็ได้หมื่น
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งอ่ะ
คือเดือนหนึ่ง
อืม
สี่หมื่น
ใช่ใช่
อันนี้ใช้เพียวผงอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะเรามีข้อเปรียบเทียบไง
ครับ
ถ้าเราใช้อย่างเดียวเราก็เออไอ้นี่เราไปลองอันนั้นเพราะอันนั้นเพียวมันไม่พอใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็เอานั้นมาเสริม
ครับ
เรา พิสูจน์แล้วว่าคนก็มาเสนอให้ใช้ของฉันบ้างไหม
เป็นยังไงฮะ
เราก็เลยฉีดอันนี้ครึ่งหนึ่ง
ฮะ
แล้วก็อันนี้ครึ่งหนึ่ง
ครับ
ผลออกมาอันนี้เขียวดำ
อืม
อันนี้อยู่อย่างเก่าเลย
ถ้าไม่ใช้เพียวเนี่ยได้ผลผลิตต่องวงเนี่ยได้เท่าไหร่
นะลิตรครึ่ง
ได้ลิตรครึ่ง
อ่ะ
พอใช้เพียวไปแล้ว
เต็ม
เต็มเลยบางทีล้นด้วยประหยัดเรื่องต้นทุนปุ๋ยลงได้
แน่นอน
ปุ๋ยจากเดิมที่ใช้รอบหนึ่งเท่าไหร่ฮะ
โอ้ย ก็ก็เรียกว่าห้าพันบาทใช้ใช้เป็นตัวเงินดีกว่าห้าพัน
อ่าประมาณห้าพัน
อืมปีนึงก็ต้องใช้ถึงสามครั้งอ่ะ
สามรอบแต่ตอนนี้
สี่เดือนทีปีนึงสองเที่ยวเองมั้งที่ใส่นะ
สองเที่ยว
อืมสองเที่ยว
และเที่ยวหนึ่งใช้กี่ลูกใช้ใช้ใช้เท่าไหร่
เหลือแค่สี่ เหลือเหลือน้อยลงอ่ะ ประมาณสี่ลูกหรือห้าลูกเนี่ยมันก็น้อยลงอ่ะ
ไม่ถึงห้าพัน
ไม่ไม่ไม่ถึงแล้วมันก็น้อยลงไง
อืม ก็น้อยลง
น้อยลงดีเราก็ต้องบอกว่าดีไงถ้าลองแล้วต่อไปอะเลยเท่าไหร่เขาก็ซื้อต้องให้เขาลองดูนะ
ครับ
พวกนี้มันต้องลองกับตัวเราเองว่าเออฉีดแล้วมันเป็นยังไงไง
ครับ
ไอ้นี่เราลองแล้วว่าดีเราก็อยากบอกต่อนะ
อือฮึ
ทีแรกเราก็ไม่เชื่อหรอกเอ้ยพืชเล็กๆเฮ้ยพืชใหญ่ๆจะใช้ได้เลยพอมาใช้แล้วเออมันจริงนะ
ครับ
ใช้ได้ใช้ได้
อืม
ดีดีอย่างนี้ต้องเพียว
เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียวถูกถูกแล้วก็ดีดี เครือข่ายแล้วก็ไม่ต้องมีเห็นผลเร็วดีอย่างนี้ต้องเพียว